เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบหกนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
นายกรัฐมนตรีเกาะติดผ่อนคลายมาตรการเฟส ห้า วันต่อวันพร้อมขอบคุณสถานศึกษาให้ความร่วมมือเดินหน้าแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุถึงมาตรการผ่อนคลายสถานการณ์โควิดเฟส ห้า ในคืนแรกที่ผ่านมาว่าได้ย้ำให้มีการตรวจสอบและติดตามสถานการณ์การติดเชื้อในประเทศตลอดทำให้ไว้วางใจได้ในระดับหนึ่งทั้งนี้ได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปตรวจสอบในพื้นที่ที่มีการผ่อนผันเฟส ห้า เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการใช้ร่วมกันซึ่งจะต้องมีการติดตามสถานการณ์เป็นวันต่อวันและเตรียมมาตรการเชิงรับไว้ด้วยเพราะมาตรการในขณะนี้เป็นเพียงการป้องกันพร้อมขอบคุณสถานศึกษาที่ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันโรคขอผู้ปกครองช่วยดูบุตรหลานที่ต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านด้วยทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังย้ำถึงการดูแลสถานการณ์ช่วงวันหยุดต่อเนื่อง สี่ วันว่าจะต้องเน้นดูแลเรื่องการรวมการจราจรและการใช้รถใช้ถนนทั้งนี้สิ่งสำคัญคือเรื่องของตัวบุคคลหากเดินทางไปเที่ยวก็สามารถทำได้เพราะถือว่าเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับท้องถิ่นชุมชนและโรงแรมซึ่งวันนี้ได้รับรายงานว่าหลายโรงแรมเริ่มฟื้นตัวคนไทยไปเที่ยวมากขึ้นจากมาตรการผ่อนคลายเฟส ห้า จะเป็นสิ่งที่รัฐบาลค่อยๆผ่อนคลายมาตรการขณะวันนี้นายกรัฐมนตรีได้เข้าร่วมประชุมสภาพิจารณาพรบงบ หกสิบสี่ โดยขอบคุณสสที่ช่วยเสนอแนะจัดสรรงบประมาณ หกสิบสี่ แต่ขอย้ำให้ดูภาพรวมรอบด้านซึ่งยืนยันว่ารัฐบาลคำนึงถึงการใช้จ่ายเพื่อสวัสดิการประชาชนรวมทั้งต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและมีแผนแม่บทคอยกำกับพร้อมกำชับให้ส่วนราชการดูแลการใช้งบประมาณไม่ให้เกิดปัญหาทุจริตส่วนกรณีที่ตนเองได้กำชับในที่ประชุมสภาเกี่ยวกับการห้ามเข้าไปแทรกแซงการใช้จ่ายงบประมาณในท้องถิ่นนั้นยืนยันว่าไม่ได้หมายถึงนักการเมืองหรือบุคคลใดแต่การเป็นการพูดในภาพรวมทั่วไปโดยขอให้ทุกคนช่วยกันดูแลโครงการต่างๆที่ท้องถิ่นเสนอผ่านกลไกการคัดกรองต่างๆแต่ไม่ควรเข้าไปแทรกแซงเพราะอาจจะทำให้เกิดปัญหาเหมือนหลายๆกรณีที่เกิดขึ้นในอดีตส่วนที่ฝ่ายค้านตั้งฉายาให้นั้นนายกรัฐมนตรีมองว่าเป็นปกติของทุกรัฐบาลเพียงแต่วันนี้ปัญหามากขึ้นมีความต้องการมากขึ้นจึงใช้งบมากขึ้นสิ่งที่ตนอยากถามกลับไปคือตนเองโทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเองค่ะ สมศักดิ์ระบุพลังประชารัฐยุติศึกภายในแล้วหลังพลเอกประวิตรนั่งหัวหน้าพรรคเชื่อยังไม่มีการปรับครม.เร็วๆนี้ สมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกรณีพรรคพลังประชารัฐจะมีการประชุมใหญ่วิสามัญว่ายังไม่ชัดเจนว่าวันไหนเนื่องจากขณะนี้พรรคยังไม่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งจำเป็นต้องทำให้ครบตามระเบียบและเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการสรรหาชุดใหม่ส่วนนายกรุงศรีวิไลสุทินเผือกที่โดนใบเหลืองจะได้กลับมาเป็นผู้สมัครของพรรคหรือไม่นั้นก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการสรรหาสำหรับตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคมีอำนาจที่จะตั้งได้ทันทีแต่ขณะนี้ต้องรอการรับรองกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่อย่างเป็นทางการจากกกต.ก่อนส่วนปัญหาความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐยุติลงแล้วหรือไม่นายสมศักดิ์กล่าวว่าทุกอย่างดูแล้วเรียบร้อยสงบรักกันดีทุกกลุ่มทุกฝ่ายภายหลังมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนั่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นกันเองกับทุกคนขณะเดียวกันความระหองระแหงระหว่างสมาชิกพรรคกับทีมของนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีนั้นส่วนตัวไม่สามารถที่จะไปพูดคุยได้เพราะนายสมคิดไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคส่วนกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรียืนยันว่าจนถึงวันนี้ยังไม่มีสัญญาณใดๆจากนายกรัฐมนตรีทั้งหมดต้องให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณาแต่ส่วนตัวยืนยันว่าการปรับคณะรัฐมนตรียังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ ปิดท้ายกันที่กรมควบคุมโรคเผยชาวเมียนมาติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากไทยเพิ่มอีกหนึ่งรายเป็นผู้ติดเชื้อรายเก่าที่รักษาหายแล้วค่ะ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวถึงผลการสอบสวนรายละเอียดเพิ่มเติมกรณีมีรายงานพบชาวเมียนมามาติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มอีกสามรายว่าในจำนวนนี้มีหนึ่งรายที่เดินทางกลับจากไทยเป็นผู้ติดเชื้อรายเก่าที่เคยตรวจพบณศูนย์กักผู้ต้องกักอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่เคยแถลงข่าวและดูแลรักษาจนครบตามมาตรการการรักษาและอนุญาตให้กลับบ้านไปแล้วส่วนอีกสองรายเป็นผู้ที่เดินทางมาจากประเทศอินเดีย อธิบดีกรมควบคุมโรคยืนยันว่าการตรวจพบเชื้อซ้ำสามารถเกิดขึ้นได้ซึ่งการตรวจเชื้อโดยการหาสารพันธุกรรมอาจยังพบพันธุกรรมของไวรัสได้แต่จะเพาะเชื้อไม่ขึ้นเนื่องจากเป็นไวรัสที่ถูกร่างกายทำลายแล้วซึ่งในประเทศไทยและต่างประเทศก็มีการรายงานเช่นเดียวกันโดยที่ผ่านมาทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขยังคงเน้นย้ำในการดำเนินการมาตรการเฝ้าระวังและตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางตามจุดผ่านเข้าออกพรมแดนของประเทศอย่างเข้มข้นจึงขอให้ประชาชนมั่นใจในระบบป้องกันควบคุมโรคของประเทศไทยที่มีความเข้มแข็งค่ะ จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.